นี่ครับผมฮะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาขุดน้ำมันดิบกันนะครับ ก็มีหลายๆหลายๆคนเนาะที่เขาถามมาว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมไม่ไปขุดในทะเล คือพอดีว่าเอ่อในเขตหนาวเนี่ยผมก็เพิ่งรู้มานะครับว่าในเขตหนาวเนี่ยเราก็สามารถไปขุดไอ้เจ้าน้ำมันดิบได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันก็มีน้ำมันดิบเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันจะแข็งตัวอยู่ข้างบนบกนะฮะ ใช่แข็งตัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ แหล่งกำเนิดของน้ำมันดิบแล้วนะครับบอกเลยว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง เป็นสถานที่ที่ก็น่าอยู่นะผมมองว่าน่าอยู่นะครับแต่ช่วงต้นเกมอยู่ไม่ได้นะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยตรงนี้มันก็จะหนาวมากนะครับ แต่ว่าในช่วงอ่า late game ต้องเรียกว่า late game หรือเปล่านะฮะก็สามารถมาอยู่ได้เนาะถ้าเรามีชุดกันหนาวแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ เริ่มขุดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมให้เจ้าเจม อ่าตามผมมาแล้วกันเนาะโอเคทำการขุดเลย โอ้โหตอนนี้ก็คือแบบ กระเป๋าคือแบบแทบเต็มนะ โอเคถัดมานะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศสิทุกคน โอ้โห บรรยากาศอย่างสวย สวยงามมากเลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอาน้ำมันดิบที่ผมได้ขุดมานะครับตอนนี้ผมขุดเกลี้ยงเลยนะแถวๆนี้ตอนนี้ผมขุดเกลี้ยงเลยนะครับ เหมือนผมจะเจอเจ้าจิงโจ้นะครับ อะจืดอะจืดอะจืดนี่กระโดดอยู่ เฮ้ยรอบนี้เนี่ยผมว่าผมต้องเอานะ นี่เฮ้ยมันมีตัวกินเนื้ออยู่ด้วยนะทุกคน เฮ้ยมีตั้งสามตัวเลยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน จิงโจ้รอผมที่นี่ตอนนี้ผมกำลังจะเอาเจ้าเจนของผมเนี่ยไปจับอ่าเจ้าจิงโจ้นะครับเพื่อที่จะคีบมันกลับบ้านเนาะ ทำไมผมไม่เอานกยักษ์มาวะโอเคโคตรงง นกยักษ์มันก็คีบได้นี่เออทำไมผมนี่งงงงมากหรือว่าโง่มากประมาณนี้ โอเคตอนนี้เราก็อ่าพักกลับบ้านกันดีกว่านะครับ ถ้าแดมตอนนี้ผมก็กลับบ้านมาที่เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ผมก็มาที่เสาเขียวนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มาชุบนะคือพอดีว่าผมสร้างกรงอันนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่เวลาผมชุบสัตว์แล้วก็เวลาผมอ่าใช้ในการเปิดไอ้พวก artifact เนี่ยกันไม่ให้มีเจ้าพวก raptor ที่มันเกิดแถวๆนี้มาตีผมนะฮะ คือ ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดนะผมก็น่าจะโดนสักสองตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันลุมตีผมไม่รู้มันเกิดมาได้ยังไงนะฮะ ผมก็เลยสร้างกรงเอ่อสร้างสร้างเป็นกรงนะฮะล้อมผมเลยนะฮะไม่มีประตูเนาะอยากเข้ามาก็ต้องอ่าใช้นกในการบินเข้ามานะฮะอันนี้ก็สลบแล้วโอ้โหบอกเลยว่า เฮ้ยแต่ปืนผมก็แรงนะ โอเคถัดมานะครับจิงโจ้นะครับคือน่าจะกินเป็นเห็ดเห็ดเนาะเป็นเห็ดเห็ดเห็ดแรใช่ไหมเอ้ยตอนนี้ผมเอาไปแปดสิบแล้วกัน โอเค น้องโจ้ของเรานะฮะไม่รู้ว่าค่าสลบมันลดไวหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บินเข้าไปบินเข้าไปอะชึบอะชึบอะชึบ อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยนอนอยู่นี่ไง นี่ถัดมาเลยมานี่เลยน้องโจ้ เอายากุสิบห้าไป โอเคตอนนี้ก็ให้เห็ดแรให้น้องโจ้เรากินไปที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็รอนะฮะขอสปีดเป็นคลิปวิดีโอเนาะ โอเคครับตอนนี้น้องโจ้เราก็ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับชเวฟ ถัดมานะฮะ น้องโจ้เราเนี่ยอ่ามีประโยชน์ยังไงหรอ อืม ผมว่าประโยชน์ของเจ้าจิงโจ้เนี่ย ก็ ก็มีอย่างเดียวก็คือลูกถีบ สรุปคือน้องนี่ไม่สามารถในการไม่มีความสามารถในการฟาร์มอ่าเบอร์รี่นะครับ แต่ว่า ฟาร์มไม้ได้เออมันก็น่าแปลก และความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการกระโดดสูงนั่นเองเห็นไหม แล้วผมว่ากริมิมัสก็สามารถโดดได้วะ ความสามารถอ่าคล้ายๆเจ้ากริมิมัสนะฮะแต่ว่าที่กริมิมัสไม่มีก็คือการลูกลูกถีบนะฮะลูกถีบเนาะ แล้วก็เจ้าจิงโจ้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือตกจากที่สูงไม่ตายนะฮะ นี่ครับลูกถีบ นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ นี่ ถามว่า damage รุนแรงไหมก็ไม่ได้รุนแรงฮะ อืมก็เฉยๆนะ โอ้โหบ้าบอกว่าจะตาย โอเคครับตอนนี้ผมก็อ่ามาอยู่ในบ้านไปที่เรียบร้อยนะฮะคือวันนี้เนี่ย อ่าเช้านี้เช้านี้นะฮะตอนนี้มันก็เช้าแล้วล่ะมั้ง <laughs> ประมาณนี้แหละนะฮะคือวันนี้เนี่ยอ่าผมมีเป้าหมายนะฮะว่าผมจะไปจับอ่าเจ้าสไปโนด้วยเนาะ เจ้าสไปโนคือทีแรกอ่ะที่ผมเข้ามาคือผมอยากจะจับเจ้าสไปโนแล้วแหละนะฮะ ถ้าคลิปนี้ตัดไปตัดมาก็ขออภัยด้วยเนาะ เข้าใจกันด้วยนะ โอเคตอนนี้มียาคูณสิบกับยาคูณสิบห้านะครับ ถัดมานะครับตอนนี้ผมก็มาที่เสาแดงนะฮะเพื่อที่จะหาเจ้าสไปโน แต่ผลปรากฏว่ามันไม่มีนะฮะมันไม่มีเจ้าสไปโนอยู่แถวนี้เลย ก็มีไก่เคนี่แหละ ใช่น้องเคของเราหรือเปล่า โอ้โหตัวเบลเลอร์เบล่า แหมถ้ามันกัดโดนผมนี่ผมว่า น่าจะตัวขาดสองท่อนนะฮะ แต่ทางที่ดีเนี่ยอ่า ไม่ไปดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราโดดข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะความสามารถของน้องโจ้นี่ที่ผมชอบสุดก็คือไม่ใช่ลูกถีบนะมันเป็นลูกโดดนะฮะ โอ้พอดีว่ามีเจ้าไททันมาแถวบ้านเราด้วยนะตอนนี้ อืม ผมบอกว่าถ้าผมไม่ล่อเจ้าไททันไป ห่างจากบ้านผมเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะฮะที่ มันจะทำลายบ้านผมแล้วก็กระตืบเจ้ากีก้าของผมตายนะฮะเพราะว่า เลือดกีก้าผมในตอนนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ถึง สองพัน มั้งก็สักประมาณนี้แหละนะฮะ ถ้าสมมติว่าผมปล่อยไปเนี่ยน่าจะตายน่าแน่นอนนะฮะนี่ตอนนี้ผมก็ล่อมันนะผมก็ใช้วิธีการกัดขานะฮะแล้วก็โดดหนีนะใช้ความไวของน้องโจ้ของเรานะฮะไม่มีความสามารถหาอะไรเลยนะฮะมีลูกถีบอย่างเดียวนะฮะ คือโดดไปโดดมาก็ขี่นกดีกว่า <laughs> ขี่ อาร์ เจ ดีกว่านะฮะแนะนำเลยนะครับเจ้าสไปโนตัวนี้เลเวลสิบห้าเนาะคือเมื่อกี้เนี่ยผมได้หาเจ้าสไปโนแบบหาจนเกือบทั่ว map แล้วนะแต่ก็ไม่เจอสักทีก็เลยวนกลับมาที่เดิมนะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สไปโนเกิดเยอะมาก แต่ก่อนอื่นนะฮะเราต้องไปล่อไอ้เจ้าไททันมาก่อนนะฮะ เนี่ยมันวนไปบ้านผมอีกแล้ว เดี๋ยวมันก็ไปมีปัญหากับเจ้ากิก้าผมอีกมานี่สิ ตามมา โอ้โหเรายังอธิบายไม่เสร็จเลยบอกเลยว่าวุ่นวายจริงฮะ แต่ถ้าไอ้เจ้าไททันเนี่ยถ้ามันตื้อผมได้รอบหนึ่งนี่น่าจะแตกนะ แตกทั้งไอ้น้องโจ้แล้วก็ผมแหละดูละ ทางที่ดีเนี่ยอยู่ห่างๆเอาไว้นะฮะ คือจริงๆอ่ะจะให้อ่าเจ้ากีก้าผมกัดนะแต่ว่ามันกีก้าผมเลือดไม่ไม่ไหวพอดีว่าเพิ่งจะออกศึกกับตัวที่แล้วมานะครับ โอเค น่าจะรอด ถัดมานะครับผมก็อ่าหาเจ้ากริฟฟินเออไม่ใช่หาสิอ่านำเจ้ากริฟฟินนะฮะเพื่อที่จะมาหาเจ้าสไปโนอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผมหาในป่าอ่าป่าได้บูดใช่ไหมถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็บินหาอยู่สัก เจอหรือยังอ่ะสักประมาณหนึ่งมั้งเอ้ยเจอแล้ว เนี่ยเพราะปกติผมจะมาเจอตรงนี้บ่อยนะฮะ อุ้ยเลเวลสามร้อยสี่ห้าเลยเหรอโอ้โห เลเวลอย่างเยอะ ตัวส้มปรี๊ดพอดีว่ากินส้มมาหรือเปล่า หรือว่าพ่อชื่อส้ม หรือว่าแม่ชื่อส้ม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าผมถ้าผมเทรนแถวนี้เนี่ยไม่ไม่น่า work นะ เพราะว่าสัตว์กินเนื้อมันเยอะเกินไปนะ เลเวลเท่าไหร่อ่ะหกสิบอู้แต่ตัวนู้นสวยนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ทำการสรรหารดีกว่านะฮะ ผมฆ่ามันให้ตายแล้วก็เอาชิปไปชุบดีกว่าเนาะนี่ ทำการโจมตีไปนะครับ นี่ทำการโจกอุ้ยตีแรงมากนะ บอกเลยว่าตีแรงมาก เฮ้ยตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอขนาดผมมีสร้อยทองนะ เอาเรื่อง คือไม่รู้ว่าสร้อยมันเกี่ยวหรือเปล่านะ หรือว่าจะช่วยแค่แบบว่าให้ผมตีแรงแล้วก็บินเร็วขึ้น หรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่พอมีความรู้เรื่องสร้อยเนี่ยก็สามารถแนะนำกันได้เนาะ อันนี้คืออาร์คอาร์คคือผมก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกนะฮะ ก็พอแบบดูๆไถๆไปได้อยู่ นี่บอกเลยว่ากริฟฟินผมว่าตีแรงนะ มันตีไวดี อือหือ แต่มันเหมือนกับตีไม่เจาะเกราะ <laughs> เฮ้ยเหมือนเจาะเกราะ อันนี้อันนี้ผมอธิบายตามที่ผมเข้าใจแล้วกันเนาะ ถ้า ผิดพลาดตรงไหนก็ ให้อภัยกันเด้อเฮ้ยสี่ร้อยละเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยสองร้อยใช่ไหมสไตล์แล้วนี่ ทีเดียว ชืบอือหือ มาเอาชิปของแกมา นี่เรียบร้อยเฮ้ยอือหืออือหืออือหือเดี๋ยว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  มาไงเนี่ย โอ้โห เผลอไม่ได้เลยครับ ป่าได้บูดนี่เป็นอะไรที่อันตรายมากนะฮะเจ้าไอตัว อะไรเบิร์ดเบิร์ดใช่ไหมมันชื่อเบิร์ดเบิร์ดอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ คือเจ้าตัวนั้นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างป่วนเลยนะตอนนี้ผมก็อัพเป็นเลือดแล้วกันนะครับเพื่อเพื่อแบบว่าการกริฟฟินผมตายนะ ถ้าสมมุติว่ากริฟฟินผมตายขึ้นมาเนี่ยโอ้เป็นกริฟฟินตัวนี้เนี่ยอ่าพอดีว่าผมซื้อโปรมาแล้วก็เขาไม่ใช่ไม่ใช่แบบโปรนะเหมือนกับอ่าให้ทาง ช่องเขาเนี่ยอ่าในทำการแบบว่าเสกมาแล้วกันนะเรียกว่าเสกแล้วกันนะฮะ มันเป็นกริฟฟินเนี่ย สี buff หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับช่องนี้ก็ แม่บอกเลยว่าบริการดีมากนะครับผมสั่งซื้อประมาณกี่รอบแล้วว่ารอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะแล้วมั้งนะครับแต่แต่ละรอบก็ราคาถูกๆนะครับผมไม่ได้อ่าแพงอะไรมากมาย โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงที่เสาเขียวแล้วนะ นี่บอกเลยว่า เดี๋ยว <laughs> ชิปอยู่เออไม่ผมต้องการอะไรอ่ะผมลืมละ ไม่มีอะไรให้ผมเลย โอเคตอนนี้ผมก็เอาชิปสไปโนเข้าที่ชุบเลยละกัน อืมถ้าโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสลบยากหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเกิดมาแล้วนะโอ้โหตัวส้มปรี๊ด เฮ้ยตัวใหญ่นะ มันจะออกจากกรงผมได้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเฮ้ยขนาดไอ้ทีเล็กยังออกไม่ได้เลยสไปโนไม่น่าจะออกได้หรอมั้ง ถ้ากีก้ากีก้าไม่รู้ว่าออกได้หรือเปล่าเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายบรรตรงมา สวยนะฮะ โอ้โหมันออกได้ฮะทุกคน อือหือตัวเบลอเบล่า ไอตัวมันก็พอๆกับทีเล็กหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าทีเล็กมันตัวเล็กกว่าหน่อยนึง เฮ้ยมันมันออกได้ไงอ่ะ ก็มันกระโดดไม่ได้นะทำไมมันออกได้ไงนี่ก็แปลกใจเหมือนกัน โอเค แต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเข้ามาแล้วออกยากแต่ข้อเสียก็คือ เจ้าสไปโนเนี่ยมันไปโดนน้ำแล้วสิเออตรงนี้ ประเด็นเลย นี่ยิงไปหนึ่งทีโดนไหมโดนนะน่าจะโดนอยู่ สองที ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนไม่รู้นะยิงไปก่อนเฮ้ยเหมือนโดนนะเหมือนโดนเมื่อกี้โดนโดน เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับ อืม เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยจะสลบแล้วเหรอเดี๋ยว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 รอผมก่อน พอดีว่ามันจะสลบแล้วนะ ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย กูว่าใช่แน่เลยวะ ไปไหนแล้ววะเอ้า เอ้า วนมาฝั่งนี้โอเคเราก็ขยันวิ่งซะด้วย เฮ้ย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 ยังยังยังมันยังมองผมอยู่ เฮ้ยมันจะขึ้นมานะ ขึ้นมาไหม โอเคขึ้นมาไม่ได้นะครับเนี่ยเสร็จผม เดี๋ยวนะ นี่กลัวตกอะ <laughs> ระแวงระแวงตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆสไปโน โอ้โหเหมือนตุ๊กแกเลยนะเหมือนตุ๊กแกเลย จะไต่ขึ้นมาหาผมแล้วเนี่ยนี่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 ยิงไปเสีย เฮ้ยเหมือนจะสลบนะครับ เอาละช็อตนี้ ได้เทรนแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะฮะ ไปเลยครับตามไปเลย นี่จอดนะครับ อืมเฮ้ยไอ เฮ้ยมันมี เฮ้ยมันมีไอพวกแมลงมาตีผม เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยสไปโน เฮ้ยจะสลบยังวะเนี่ย สลบยากยังวะ แต่ปืน damage ผมก็แรงนะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะเวลาถ้าเราใส่เป็นยาสลบนะฮะนี่เดี๋ยว เฮ้ยมันจะมันจะสลบแล้วนี่มันไม่เอาละ ใช่ปะ เฮ้ยมันดิ่งมาเลยมันไม่เอาละ ใช่ปะ เฮ้ยมันดิ่งมาเลย โอ้โห นี่ผมติดพิษของไอ้เจ้า เจ้าอะไรอ่ะ อันโลเหรอใช่อันโลปะ โอเคถ้าเรียกผิดก็ขออภัยตัวเล็กๆอ่ะที่มันแบบว่า แผงเหมือนกับเฮ้ย เหมือนกิ้งก่าเออ เอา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  ว่าผมตายแน่เลย โอ้โหเป็นตัวเดียวเนี่ยที่ตีกริฟที่แบบว่ามันตีกริฟฟินผมเข้าดีขนาดนี้ ก็มีแต่กีก้ากับเจ้าตัวนี้นะครับถ้าตัวอื่นนี่ตีไม่ค่อยเข้านะไม่รู้มันตีทะลุเกราะหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ยิงไปหนึ่งที เฮ้ยเหมือนจะเดี้ยงนะ เฮ้ยตายปะเนี่ยมันโดนไอ้เจ้าแมลงไม่ใช่แมลงสิมันเป็นอ่า ค้างคาวเหรอ สวยแล้วตีค้างคาวไป เฮ้ยตกน้ำชิบหายแล้ว ตายตายแน่ๆตายแน่เลยผมเฮ้ยขึ้นไม่ได้ด้วย ตายตายตายบอกเลยว่าตาย แต่ก็เออตายตายแต่ก็ไม่ตายนะฮะ พอดีว่าขึ้นมาได้เฮ้ยเหมือนเอ้ากริฟฟินผมบัง เฮ้ยมันมันมันต้องสลบในน้ำแน่เลย เอ้าแล้วผมจะไปยิงทำไมเนี่ยถ้าผมยิงรอบนี้มันสลบจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งคือผมไม่รู้นะสไปโนมันชอบน้ำนะแต่ว่า มันมีออกซิเจนเหมือนกันใช่ไหมเออ ก็ไม่น่าไม่น่าเสี่ยงหรอกเนาะ ค่าสลบอ่ะเอ้าไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะฮะไม่เห็นค่าสลบเอ้าแล้วทำไงถึงเห็นเนี่ย เอ้าปกติมันมองได้นะ ปกติมันมองได้นะครับทุกคนเฮ้ยมันหนีผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยมันจะสลบ เฮ้ยของแท้ว่ะ โอเคตอนนี้ผมวิ่งเข้าไปนะฮะ ซ้ำด้วยนะต้องซ้ำกิฟฟินหยุดก่อนเดี๋ยวกิฟฟินผมจะไปตีเอาไม่รู้ว่าตีหรือเปล่านะถ้าผมโจมตีแล้วอ่ะ เฮ้ยหลับไหมเนี่ย หันมาเฮ้ยหลับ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  เฮ้ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว นี่เออตีไปไอ้เจ้าตัวนี้ป่วนมากบอกเลยว่าอย่างนิ่มนี่อย่างขนมปังเลย มาสิ เอ้ยเอ้ย อันนี้ชามเนื้อชามใหญ่ของเรามาแล้วบอกเลยว่าเนื้อน่องก็หาจากเจ้าอ่าพี่ยักษ์ตัวนี้ได้นะ บอกเลยว่า เนื้อน่องที่ได้อย่างเยอะเอาจริง นี่ตบไปตบไปโอ้โหเลเวลก็ก็น่าจับอยู่นะตัวนี้เลเวลก็สูงอยู่ โอ้โห กระเด็นเหมือนไม่มีน้ำหนักนะฮะ เหมือนพลาสติก นี่ตอนนี้เราก็ได้เนื้อน่องมาแล้ว ไอ้ชืบ อ้าว อยู่ที่ไอ้กิฟฟิงนี่หว่าลืม นี่เอาเนื้อน่องมาโอ้ได้อย่างเยอะครับทุกคน โอเคตอนนี้ก็ น่าจะรอบเดียวนะเพราะว่าผมน่าจะซื้อเป็นยาคูณสิบห้านะครับผมตื่นเต้นมากนะตัวนี้ผมต้องการแบบว่าอย่างไวเลยนะฮะผมเอายาคูณสิบห้าดีกว่าแล้วก็ เนื้อน่องนะครับน่าจะตื่นไวนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนตื่นดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็ตื่นมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห บอกเลยว่าอลังการงานสร้าง ตุกบอลนี่เบ้อเร่อเลยอย่างกับกิ้งก่านะครับ แต่มันก็เป็นกิ้งก่านี่ ตอนนี้นะครับตอนเช้านะครับตอนนี้ผมก็อ่าเอาเจ้าสไปโนนะครับมาฟาร์มเลเวลกัน บอกเลยว่าตบทีโอ้โห ตบทีคือสะบัดเนี่ยเอาจริง นี่ตบรุนแรงมากนะฮะหมากไม่ต้องเนาะเวลาเราเลื่อนขึ้น มันก็จะอ่ายืนนะครับเวลาเราเลื่อนลง คำรามแต่ถ้ามันยืนแล้วเราเลื่อนขึ้นอีกทีนึงมันก็จะ เดินสี่เท้าประมาณนี้เนาะเท่าที่ผมเข้าใจนะ ที่ผมเข้าใจก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ นี่แต่บอกว่าโหดมากนะตัวนี้ คือเป็นตัวที่ผมว่าแล้วนะครับผมว่าแล้วว่าเด็กๆเขาชอบกันนะ เป็นตัวที่โอ้โหผมว่าโหดมากอะ ถ้าผมได้สีสวยๆนะบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง แต่ผมอยากให้มันแบบว่าเป็นสีม่วงๆประมาณนี้เนอะม่วงๆฟ้าๆประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม ตบแรงมากไอ้เคเหรอ ไอ้เคเหรอโอ้โห ตบทีโอ้โห ล่อเต็มข้อประมาณเนี้ยตบทีแบบ กระเด็นน่ะเอาจริง นี่เออถ้าใครมีสไปโนแบบว่าเลเวลโหดๆก็สามารถ เอามาโชว์ได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปโชว์ตรงไหนกันนะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่า เจอสไปโนป่าเนี่ยเฉพาะเฉพาะสไปโนป่านะไม่ใช่สไปโนที่เราเพาะขึ้นมานะสไปโนป่าเนี่ยเรา เพื่อนๆเคยเห็นเคยแบบว่าเคยไปจับหรือว่าเคยเห็นเลเวลสูงๆอยู่ที่เท่าไหร่กันนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ เฮ้ตอนนี้ก็โอ้โหพี่ยักษ์เรานี่ผมก็ยักษ์เหมือนกันฮะ ตบทีโอ้โหตบเป็นลูกเลยฮะบอกเลย โอ้โหตบขนาดนี้วิ่งหนีดีกว่า <laughs> อุ้ย อุ้ยหายโอ้หายรุนแรงเกินโอ้โหสไปโนเรานี่ตบทีตบอากาศโอ้โหตบวิญญาณตบนางฟ้าตบนางสวรรค์ นี่บอกเลยเด็กนักเรียนเหรอมานี่ตบอือหืออือหือใส่ชุดขาวด้วยเอออย่างกับโดนครูอะไรนะ โดนครู ไม่ขอเอ่ยนามแล้วกัน ตบเป็นลูกเลย ไอ้ห่า นี่ตบตบโอ้โห พอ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  โอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะฮะโอ้โหสไปโนตัวนี้โหดมากโอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ